5 ข้อดีของ ATEM Mini Pro ที่คุณรู้แล้วคุณต้องอยากได้ จากประสบการณ์ที่ผมใช้งานมานะครับ ผมสรุปเป็น 5 ข้อนะครับ คุณสมบัติหลักๆ เลยนะครับ ที่บอกเลยว่าเจ้าตัวนี้น่าสนใจมากๆนะครับ ใครที่กำลังมองหาหรือกำลังตัดสินใจอยู่นะครับ ก็เอาไปเป็นข้อมูลนะครับ เพื่อในช่วยในการตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่า 5 ข้อดีของผมเนี่ยคืออะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยครับ มาเริ่มต้นข้อดีอย่างแรกครับของเจ้า ATEM Mini Pro ครับ ข้อดีแรกก็คือเขาเป็น HDMI Switcher นะครับ Switcher หมายความว่าคุณสามารถกดเปลี่ยนนะครับ ซึ่งเขามี HDMI line in เข้ามาเนี่ยนะครับ HDMI in เนี่ย4อันนะครับ เราสามารถกดเปลี่ยนได้ ซึ่งตอนนี้ผมถ่ายภาพก็คือนำภาพที่ขึ้นอยู่เนี่ยเป็นการถ่ายจากหน้าจอ Preview นะครับ กดนะครับจะเปลี่ยนนะฮะเปลี่ยนภาพ ซึ่งตัวนี้มันมีฟังก์ชันอันนึงที่เป็น switcher แบบ multiview นะครับกดอย่างนี้นะครับ multiview ก็คือคุณจะเห็นเลยฮะภาพทุกอย่างเลยนะครับ กล้องทั้งหมด 4 ตัวนะครับ ก็คือตอนนี้ผมมีในส่วนของตัว 1 กล้องแรกก็คือกล้องหลักกล้อง2นะครับก็คือในส่วนของคอมพิวเตอร์ เวลาเราจะ insert ภาพ เราจะเล่นเกม cast เกมก็ทำได้นะครับอันที่ 3 ก็คือกล้องที่ถ่ายหน้าจออยู่ ผมก็ทั้ง record แล้วก็ถ่ายไปด้วยนะครับ preview ได้ด้วยนะ ต่อมาอันนึงก็คือ Smartphone ครับ จะเห็นว่าอันนี้ก็ทำงานได้เหมือนกัน เห็นไหมฮะ4ตัว 4 ซ้อนหลักเลย แล้วก็เอาภาพมาแสดงผลบนหน้าจอมอนิเตอร์ คุณจะเห็นว่าตรงนี้มันตอบโจทย์นะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับคุณจะเห็นอันล่างด้วยนะครับ จะมีเรื่องของ off on YouTube ก็คือ stream ได้ด้วยนะครับ เมนูต่างๆ ตรงนี้นะฮะ อยู่ในนี้หมดแล้วฮะ เดี๋ยวเราจะมาค่อยอธิบายกัน แต่หน้าจอข้อดีของมันก็คือเห็นไหมฮะ หน้าจอ multiview เนี่ยมันสามารถดูง่ายขึ้นนะครับ แล้วอีกอันหนึ่งก็คือการ fade ภาพนะครับ เป็น HDMI switcher ก็คือคุณสามารถ fade ภาพอย่างเช่นเราตั้งให้เป็น auto นะครับ กดเป็น auto มันจะมีปุ่ม auto แล้วก็กด fade ภาพนะครับ ผมต้องการ fade เป็นแบบบนลงล่าง เห็นไหมฮะ เป็นไงฮะ fade ภาพจากบนลงล่าง จากซ้ายไปขวาล่ะ กดเปลี่ยนครับ 2 เห็นไหมฮะ คือตรงนี้เป็น HDMI switcher ที่สามารถทำให้คุณเปลี่ยนภาพเวลาเรา preview นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำงาน อย่างเช่น การทำวิดีโอตัดต่อ การทำในส่วนของ Live Stream นะครับ หรือแม้กระทั่งในส่วนของการทำ video conference ก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เรื่องของวิดีโอสตรีมมิ่งนะครับ หรือการทำวิดีโอเนี่ย มันเป็นเขาเรียกว่าคอนเทนต์ที่หลากหลายมากขึ้นนะครับ เนี่ยฮะ กดเข้ามาปุ๊บนะครับ นี่คือเป็นแบบ multiview นะครับ ถ้าเป็นแบบ full เลยก็กดตรงนี้ฮะทำให้เราเห็นภาพทั้งหมดเลย อีกอันหนึ่งก็คือการทำภาพเป็น peer to peer ได้ด้วยนะครับ อย่างเช่น สมมติว่าผมกดในส่วนของคอมพิวเตอร์ 2 ใช่ไหมครับ แล้วผมต้องการให้หน้าผมเป็น peer to peer ขึ้นมากด on ครับ เห็นอะไรไหมฮะ อยู่ด้านข้างเลยครับ แล้วสลับได้4 มุมนะครับ กดได้เลยง่ายมากนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นแบบออกมาแล้วนะครับ โปรแกรมออกมา ถ้าอยากกดให้มันดูเป็น multiview กดตรงนี้ครับ ก็จะเห็นว่า preview ภาพหน้าจอหลักภาพที่เราใช้งาน ภาพ peer to peer จะเป็นภาพที่ปรากฏอยู่ในโปรแกรมเลย ก็คือหมายความว่าแสดงผลออกมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็ทำให้เราเห็นเลยว่าความต่างตรงนี้มีอะไรบ้าง นี่คือข้อดีอย่างแรกเลยครับ มันเป็น HDMI switcher นะครับข้อดีที่2นะครับที่ผมบอกเลยว่ามันดีมากๆนะครับก็คือมันสามารถ live stream built in ในตัวครับเพียงแค่ต่อสายแลนนะครับแล้วก็ลงโปรแกรมของในส่วนของเจ้า Blackmagic ตัวนี้ครับ ATEM Mini Pro นะครับก็สามารถ on ได้เลยทำยังไงเดี๋ยวมาดูวิธีการนะครับเริ่มต้นนะครับคุณจะต้องไปดาวน์โหลดโปรแกรมตัวนี้มาครับอยู่ที่ Support Center ของ Blackmagic Design นะครับกดเข้าไปครับมันจะเป็น ATEM Switcher 8.2.3 อัปเดตล่าสุดนะแล้วก็เลือกในส่วนของ OS ของคุณนะครับอย่างเช่น Windows นะครับของผมเป็น Windows ก็กดเข้ามาครับก็จะมีให้ Register Product นะครับถ้าคุณไม่ Register ก็คุณก็ดาวน์โหลด Only ก็กดดาวน์โหลดมาเลยครับจากนั้นก็คือจะได้ไฟล์มานะครับไฟล์ก็จะ zip มานะครับแล้วคุณก็ติดตั้งโปรแกรมตัวนี้ออกมาครับพอติดตั้งเสร็จปุ๊บเนี่ยสามารถใช้งานได้เลยครับก็กดดับเบิลคลิกครับหน้าตาจะเป็นแบบนี้เลยง่ายๆเลยครับใช้งานช่วงสวิตช์ต่างๆนะครับ fade ภาพขึ้นได้ตรงนี้นะครับถ้าเกิดคุณจะเล่นผ่านโปรแกรมตัวนี้นะอีกอันก็คือที่เราจะมาคุยหลักๆ ก็คือเจ้านี่ฮะ out นะครับกดที่ output นะครับ output เนี่ยจะมี streaming หลากหลายครับมีตั้งแต่ Facebook Twitch YouTube นะครับคุณก็แค่ใส่ลงไปครับแล้วก็ใส่ key นะครับแต่ไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้ฮะหลักๆนะครับในการ live stream ปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นว่าจะมีเขาเรียกว่าซอฟต์แวร์หลากหลายมากนะครับอย่างเช่น OBS เนี่ยเป็นซอฟต์แวร์ที่หลายๆคนใช้งานอยู่นะครับสิ่งที่เป็นปัญหาในส่วนของการใช้งาน OBS เราคือเราไม่รู้ว่าเครื่องเราหรือ performance เครื่องเราหรืออินเทอร์เน็ตเราเนี่ยต้องตั้งค่ายังไงมันอาจจะยุ่งยากนิดนึงนะครับผมเองยังต้องใช้เวลาในการเรียนรู้เลย แต่ตรงนี้มันง่ายมากเลยครับกับซอฟต์แวร์ตัวนี้นะครับคุณสามารถกดเข้าไปเลือกตรงนี้ฮะเลือกว่าคุณสมบัติสตรีมมิ่งของคุณเนี่ยคุณต้องการแบบไหนคุณภาพแบบไหนนะครับพอเราเลือกไปปุ๊บเนี่ยมันจะบอกถึงความเร็วของ bandwidth ที่คุณต้องใช้งานนะครับสมมุติว่า9เมกนะครับหรือเอาแบบสูงสุดเลยก็จะเป็น 70 เมกต้องดูว่าอินเทอร์เน็ตของคุณเนี่ยเป็นแบบไหน คุณก็เลือกให้เหมาะสมได้เลยเห็นไหมฮะนี่คือข้อดีเลยนะครับแล้วก็เรื่องการ on air นะครับก็คือคุณสามารถกด on air จากตรงนี้ก็ได้ หรือคุณเซตเสร็จเรียบร้อยนะครับคุณมากดที่ตัวอุปกรณ์ตัวเครื่องนะครับจะมีคำว่า on air และก็ off นะครับอย่างเช่นสมมติว่าตอนนี้ก็คือคุณใส่ key ลงไปเรียบร้อยแล้วถูกไหมครับแล้วก็ตรงนี้ติ๊กว่าคุณอยากดูว่า bandwidth ตรงนี้เท่าไหร่ยังไงบ้างนะครับคุณติ๊กไปดูได้นะครับเดี๋ยวเรามาลองกด on air กันครับกด on air อยู่ที่เป็นในส่วนของตัว Facebook กลับมาดูที่ในส่วนของหน้าจอนะครับ multi view คุณเห็นอะไรไหมครับด้านล่างเนี่ยมันจะมีคำว่า off อยู่นะครับแล้วก็มี Facebook อยู่นะครับตัวเนี้ยมันมีสามารถบอกถึงในเรื่องของ Data นะครับการใช้งานเนี่ยโอเคหรือยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเรามากด on air ดูครับในการทดสอบตอนนี้เรากดทดสอบ on air นะครับ คุณจะเห็นว่า bandwidth อินเทอร์เน็ตอยู่ด้านล่างนะฮะ แล้วก็ในส่วนของการสลับมาดูนะครับ หน้าจอตอนนี้นะครับ ในส่วนของ Multi View คุณจะเห็นว่ามันคำว่า on air แล้วมีเวลาด้วยนะครับ ว่าคุณ on air ไปกี่นาที เกินเวลาที่คุณตั้งใจไว้หรือเปล่า คุณก็ได้เตรียมตัวว่า เอ๊ะ ฉันจะหยุดหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ผมทำ on air ไปบน Facebook Live ก็จะเห็นว่าความละเอียดภาพตอนนี้นะครับ เป็นแบบ Full High Def เลยนะครับทำให้คุณไม่ต้องมานั่งวุ่นวาย เพราะจริง ๆ แล้วต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะครับว่าการทำ Live Stream เนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องเตรียมก็คือ 1 ตัวกล้องอุปกรณ์ Capture Card ต่างๆ ใช่ไหมครับ ต่อมาคือเรื่องของคอมพิวเตอร์ที่ต้องมีเครื่องมี performance ที่ดีในการทำภาพขึ้นไป แต่ตอนนี้เราใช้ฮาร์ดแวร์ ข้อดีคือเปรียบเทียบแล้วนะฮะถ้าเราพูดถึงอุปกรณ์ที่เป็น Switcher บวกโน้ตบุ๊กยังไงก็เกินกว่าราคาที่คุณซื้อเจ้าตัว ATEM Blackmagic Pro ตัวนี้แน่นอนนะครับซึ่งเป็นคุณสมบัติที่ดีมากในมุมมองผมนะผมชอบมากนะครับข้อจำกัดของเจ้าตัวนี้คืออะไรข้อจำกัดของเจ้าตัวนี้ก็คือตัวพวกภาพประกอบอย่างเช่นบาร์ต่างๆนะครับใส่ชื่อใส่องค์ประกอบใช่ไหมครับเดี๋ยวผมก็จะหยุดถ่ายทอดก่อนนะครับตอนนี้เวลาหยุดถ่ายทอดนะครับอันนี้ผมจะให้เห็นภาพนิดนึงนะฮะเปิดขึ้นมายกตรงนี้ขึ้นมาคุณจะเห็นว่า on air อยู่นะครับผมจะหยุดนะครับผมกด off ครับกด off ปุ๊บนะครับคุณจะเห็นว่าตรงนี้นะครับหน้าต่างตรงนี้หยุดเลยครับ off นะครับทันทีวิดีโอในส่วนของเจ้าตัว Facebook เองก็ตัดทันทีนะครับตอนนี้เราต้องบอกว่า Facebook ผมได้ถึง 1920 คูณ 1080 60 เฟรมด้วยนะใน bandwidth เท่าไหร่ครับเพียงแค่ 9 เมกเองก็ต้องบอกว่าอันนี้ตอบโจทย์แน่นอนอีกอันหนึ่งก็คือสิ่งสำคัญที่ผมต้องแนะนำก่อนนะครับว่าตอน setup เจ้าตัวในส่วนของ ATEM Mini Pro ผ่านซอฟต์แวร์ตัวนี้นะครับมันสามารถ connect ได้ 2 แบบคือ 1 ผ่าน USB ต่อเข้าคอมพิวเตอร์โดยตรง 2 ก็ผ่าน Network ครับวิธีการก็คือเข้าไปที่ไฟล์ครับเข้าไปที่ Connection ครับจากนั้นก็เข้ามาที่ ATEM Setup ครับแล้วก็เลือกมาที่ตัวนี้ฮะผมยังไม่ต่อ USB นะครับถ้าคุณต้องการต่อ USB เนี่ยก็คือต่อปุ๊บมันจะมีให้เลือก 2 อันว่าระหว่าง USB กับตัว IP Network ครับให้คุณเลือกว่าคุณจะต้องการแบบไหนนะครับผมเลือกเป็นแบบ IP เพราะมันง่ายนะครับในการเชื่อมต่อนะฮะอันนี้ก็คืออยู่ที่คุณเลือกแล้วนะครับเพียงแค่เซตเท่านี้นะครับต่อไปคุณก็สามารถใช้งานเจ้า ATEM Mini Pro ผ่านระบบ Network ก็ได้ครับตรงนี้ง่ายๆเลยนะครับครับก็ผ่านไปแล้วกับ 2 ข้อดีนะครับแต่ยังไม่หมดครับข้อดีข้อที่ 3 ก็คือมันเป็น Capture Card ครับ built in ในตัวก็คือหมายความว่าคุณสามารถใช้งานเจ้าตัวนี้นะครับร่วมกับซอฟต์แวร์อย่างเช่น OBS นะครับในการ Live Stream นะครับเพราะว่าเวลาเราใช้งาน Live Stream จากตัวของเขาเองเนี่ยนะครับก็จะไม่สามารถใส่พวกบาร์ต่างๆใส่โลโก้ต่างๆได้นะครับมันเน้นในเรื่องการไลฟ์แบบไลฟ์สดเลยก็คือใช้ภาพสดๆเลยแต่ถ้าต้องการมีเอฟเฟกต์มีการ Live Stream เข้าไปเพิ่มเติมกว่านี้นะครับก็คือต้องใช้งานผ่านในตัวของซอฟต์แวร์ชื่อว่า OBS หรือซอฟต์แวร์อื่นๆก็ได้ครับง่ายๆครับก็คือคุณเอาสาย USB นะครับต่อเข้ามานะครับแล้วก็เปิดมาที่ OBS ครับตอนนี้ผมเปิดอยู่ที่ OBS นะครับแล้วคุณก็กด Add ครับแล้วก็ Video Capture Card นะครับ Device แล้วกดโอเคครับจากนั้นก็จะมีเห็นไหมฮะ Blackmagic Design ก็คือคุณจะเห็นเลยตอนนี้นะครับซึ่งอันนี้เป็นภาพซึ่งผมกดสลับเปลี่ยนได้เลยเห็นไหมฮะ fade ภาพได้เลยนะครับอาจจะเป็นอย่างนี้แล้วเราก็ย่อนะครับ ให้มันเหมาะกับความต้องการของเรานะครับหรือจะใช้เป็นตัวนี้เป็นตัวหลักแล้วก็เอาเมนูต่างๆบาร์ต่างๆลงไปในตัวนี้ก็ได้นะครับทำให้เราใช้งานได้สะดวกมากขึ้นนะครับ 1 ใช้ฟังก์ชันในส่วนของการเป็น HDMI Switcher ได้นะครับ 2 ก็คือใช้งานในส่วนของ Capture Card ได้ในตัวนะครับแล้วคุณสมบัติภาพก็ถือว่าดีนะครับเพราะว่าเจ้าตัวนี้พอเป็น Capture Card เนี่ยได้ถึง 1080 นะครับซึ่งบางอันเนี่ยบางยี่ห้อตอนนี้ถามว่าเป็น Capture Card ได้ไหมเป็นได้ครับแต่ว่าไม่ถึงนะครับจะได้แค่ 480p ซึ่งก็ความละเอียดต่ำไปนะครับ ตรงนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับในการใช้งาน Capture Card ต่อมานะครับที่เราแนะนำเลยก็คือเราต้องบอกว่าตัวนี้นะครับมันสามารถเพิ่มเติมก็คือ อย่างที่ผมบอกว่าเมื่อที่เราใช้งานกันอยู่นะฮะก็คือเราใช้ตัวนี้ on air ด้วยนะครับเป็น YouTube แล้วก็มาเซตตัวนี้ให้เป็น Live Stream ผ่าน Facebook ทำได้ 2 ช่องทางเลย ซึ่งอันนี้ผมชอบมากต้องบอกกันว่ามันเป็นในส่วนของตัวการทำ Live Stream แค่ผ่านจากอุปกรณ์ 2 ตัวเท่านั้นเอง มีเจ้าตัว ATEM Blackmagic และก็ตัวคอมพิวเตอร์เราครับและนี่ก็คือข้อที่ 3 นะครับเป็น Capture Card ในตัวนะครับ มาต่อที่หัวข้อที่ 4 ครับ เป็นหัวข้อที่สำคัญสำหรับผมเลยนะครับ คือ Record Direct ครับ มันสามารถบันทึกวิดีโอ ต้องบอกว่าอันนี้ผมชอบมาก เพราะต้องบอกว่าผมเองเนี่ยชอบถ่ายวิดีโอด้วยตัวเองนะครับ วิธีการทำงานก็คือกดสับสวิตช์แล้วมันก็จะตัดภาพได้เลยครับ วิธีการง่ายๆครับ ก็คุณมีฮาร์ดดิสก์แบบ USB Type C นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ต่อเนี่ยครับด้านหลังที่เป็นพอร์ต USB Type C นะครับ ต่อเข้าไปครับ พอต่อไปปุ๊บนะครับ คุณก็จะเห็นไฟสีเขียวขึ้นมาเลยนะครับนี่นะฮะไฟสีเขียวตรงนี้เพียงเท่านี้ครับคุณกดตรงนี้ Record ครับเดี๋ยวผมลองกดให้ดูนะนี่ Record นะครับแล้วคุณมาดู Multi View ครับเห็นอะไรไหมฮะ Multi View จะเห็นว่ามันจะบอกเลยว่าเวลาที่คุณใช้ Record ไปเท่าไหร่นะครับแล้วพื้นที่ของ Hard Drive ที่คุณใส่ไปเนี่ยเหลือเท่าไหร่ ที่สำคัญคุณสามารถใส่ชื่อตั้งชื่อของ Hard Drive ด้วย เพราะมันจะเป็นชื่อคลิปนะครับของตัวนี้ว่าคลิป 1 คลิป 2 คลิป 3 นะครับในชื่อ Catch5IT อย่างเงี้ยนะฮะข้อดีเลยนะครับพื้นที่เหลือเท่าไหร่ระยะเวลาในการถ่ายทำได้เท่าไหร่ ต่อมานะครับอีกอันนึงก็คือการกด stop ก่อนครับนี่ฮะถ่ายอยู่กด stop ครับ ปุ๊บ หยุดแล้วฮะง่ายไหมฮะซึ่งอันเนี้ยผมชอบมากผมบอกเลยว่าผมชอบมากเพราะว่ามันทำให้ง่ายต่อการใช้งานเพราะเราสามารถสับหน้าจอสมมติว่าผมเปิดหน้าจอนี้แล้วผมก็กด on peer to peer ก็กดเลยครับเห็นไหมฮะนี่ที่เราทำกันประจำคุณจะเห็นว่าคลิปผมหลังๆนี่จะเป็นแบบนี้นะครับเพราะว่ามันง่ายนะครับไม่ต้องมานั่งตัดต่อบ่อยๆนะครับอันนี้เป็นข้อดีเลยนะครับการใช้งานได้รวดเร็วนะครับก็ต้องบอกว่าความละเอียดที่มันออกมาเนี่ยเราสามารถตั้งค่าได้นะครับซึ่งตอนนี้ตั้งค่าได้สูงสุดคือ 1080 แบบ 60 frame rate นะครับ อันนี้ตอบโจทย์แน่นอนสำหรับคนที่ทำงานอย่างเช่นยูทูบเบอร์อาจจะไม่มีผู้ช่วยนะครับในการตัดต่อใช้วิธีการอย่างเงี้ยใช้งานได้ง่ายขึ้น มาต่อที่หัวข้อสุดท้ายนะครับคือ Audio Mix ครับ อันนี้เป็นเสน่ห์ของตัวนี้เลยนะครับ เพราะว่าจากที่คุณเห็นตอนนี้นะครับ ถ้าคุณเห็นมุมด้านขวานะครับ มันจะมีระบบเสียงตรงนี้ Audio Mix เนี่ยเราสามารถเสียบแจ็คไมค์นะครับแจ็ค 3.5 เนี่ยนะครับได้2แจ็ค2แจ็คก็หมายความว่าใช้ไมค์ wireless 2ตัวก็เท่ากับอะไรครับ4ละ4ตัวละแต่ที่สำคัญคือกล้องแต่ละตัวเนี่ยสามารถนำเสียงเข้ามาได้นะครับวิธีการจะนำเสียงเข้าก็แค่กด on ครับถ้าสมมติว่าผมตอนนี้ผมต้องการกด on on นี่ camera 2ใช่ไหมฮะมันจะมีไฟขึ้นมาว่าในส่วนของตัวนี้ on camera 2แต่ว่า camera 3ที่ผมคุยอยู่เนี่ยที่กำลัง record เนี่ยจะเห็นว่ามีไฟตีนะครับแต่ว่าผมไม่ on มันก็เลยจะไม่ขึ้นปรากฏแต่ถ้าเกิดผมต้องการให้ on กดเนี่ย on และเราจะดูยังไงว่าเสียงตรงนี้ดังเบายังไงให้ดูที่ PGM ครับก็คือตัวโปรแกรมนะครับตัวเนี้ยมันจะบอกเลยว่าโปรแกรมออกมาเนี่ยเสียงสูงเสียงต่ำที่สำคัญปรับเสียงได้ด้วยครับมันเจ๋งตรงนี้ฮะมันสามารถปรับเฉพาะ channel เสียงได้อย่างเช่น กด volume อย่างเช่นผมบอกว่ากล้อง 3เนี่ยผมต้องการให้ลดเสียงนะฮะกดลบนะครับค่าลบลบลงมานะครับตรงนี้เราสามารถ mix เสียงได้ ซึ่งถ้าเรามองกันดีๆนะครับไมค์แต่ละตัวเนี่ยหรือ Channel แต่ละอันของ HDMI เนี่ยสามารถรองรับได้ อาจจะเป็น 1 ไมค์2ไมค์ก็ได้ครับ แล้วคุณก็ไปคูณเอานะครับ คุณก็สามารถ mix เสียงแล้วนะครับ อาจจะเป็นเสียงจากคอมพิวเตอร์บวกกับไมค์นะครับ แล้วก็ดูเกวัดดูว่าอันไหนต้องการให้ลดหลั่งกันไป อย่างเช่น ถ้าเป็นคอมพิวเตอร์อาจจะให้เสียงเบาหน่อย เสียงไมค์เราดังหน่อยนะครับ ตรงนี้แหละครับเป็นข้อเสน่ห์ตรงนี้เลย เป็นข้อที่ 5 ที่ผมบอกเลยว่าเป็นคุณสมบัติที่เหมาะกับการที่จะใช้ทั้งถ่ายวิดีโอ live streaming หรือทำพอดแคสต์ก็ได้ครับ ตรงนี้แหละฮะตอบโจทย์แน่นอนนะครับเป็นไงกันบ้างครับกับ 5 ข้อดีนะครับของ ATEM Mini Pro เห็นไหมฮะ ถ้าดูแล้วต้องบอกว่าคุ้มค่าเกินราคาจริงๆครับ ต้องบอกว่าผมเนี่ยต้องยอมรับว่าได้มาใช้งานแล้วรู้สึกประทับใจมากๆนะครับ ใครที่กำลังมองหานะครับ อย่างเช่นยูทูบเบอร์นะครับ หรือบริษัทองค์กรที่กำลังสนใจจะไปทำอะไรครับ Live Stream นะครับ หรือทำวิดีโอตัดต่อ product ของตัวเองนะครับ ซึ่งแบบง่ายๆนะครับ ไม่ต้องยุ่งยาก เพราะว่าจริงๆแล้วมันสามารถใช้งานได้ตัวของมันเองได้เลยนะครับ built in ได้เลยนะ อันนี้นะครับก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจครับ เอาละฮะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์เราด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมนะครับ ถ้าชื่นชอบเทคนิคดีๆแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามช่อง Catch5IT ครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch5IT ครับ